วัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกตามเคยครับผม มื้อนี้ได้ปลากดครับผมเป็นปลากดตามฤดูนี่แหละครับผมก็ตกมานะครับ นะครับสดๆเลยครับไข่เต็มท้องเลยครับนี่ สีมาต้มครับผม นะครับเครื่องก็เตรียมไว้แล้วครับผมเครื่องต้มยำ พริกแห้งตำใส่กับพริกสดครับ แล้วก็ ใบกะเพราครับผมแล้วก็ใส่หอม ต้นหอมผักชีผักชีฝรั่งครับผม ครับมีแต่แม่ไข่เลยครับ มาครับสักครู่สิมาต้มกันครับผม ใส่เครื่องต้มยำลงไปครับนี่ สูตรน้ำมันฮ้อนแซ่บๆตามเดือดแล้วครับโอ้ปรากฏมีแต่แม่ไข่ครับไข่เต็มท้องทุกตัวเลยครับนี่ครับ ครับตรงน้ำเดือดครับผม ใส่ปลาลงไปเลยครับ โอ้ แม่ไข่ มีแต่ตัวไข่ไข่เป็นแต่แซ่บครับ ยังพี่น้องไข่เต็มท้องเลยครับ เต็มหม้อเลยพี่น้อง หม้อมันหน่อยไปตัว เดือดได้ที่แล้วครับอันนี้ผมใส่เกลือนะครับผมใส่เกลือที่เกา เกลือเฮ็ดให้บ่คาวครับผมใส่ไปก่อนครับแล้วค่อยชิมทีหลังก็ได้ครับ ครับผมจากนั้นใส่ผงชูรสครับผม ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายแล้วครับ ครับผมปรุงแล้วก็ซิมแล้วก็โอเคแล้วครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ จากนั้นก็จะใส่พริกครับผมนี่ครับใส่พริกลงไปเลยครับ โอ้หอมครับ ครับผมจากนั้นก็จะใส่น้ำบักนาวครับผมอันนี้บีบไปแล้วแล้วครับ ลองชิมครับอีกทีหนึ่งแล้วมันจะเปรี้ยวครับ ครับชิมเบิ้งครับผม รสชาติโอเคครับผมจากนั้นก็ใส่นี่ครับ ต้นหอมผักชีใบกะเพราลงไปครับผม เฮ้ยหอมเลยวันนี้ครับเจอใบกะเพรา นี่ครับ ใส่กลับไปครับนี่ ก้านเลยครับ รสชาติจัดจ้านเลย ไก่สุกเลยแล้วครับนี่ครับสุกเลยแล้วครับแต่ว่าจะให้เครื่องมันใบกะเพรามันเข้าลงไป ครับผม โอ้สดน้ำมันร้อนมีแห้งขนาด เป็นเสร็จเรียบร้อยครับผม ต้มยำ ปลากดนะครับไข่เต็มท้องเลยทุกตัวเลยนี่ครับ ครับไข่ ไข่เต็มท้องทุกตัวครับ ครับผม หอมหอม เรียบร้อยครับผมต้มยำปลากดไข่นะครับ นะครับจะจวดทั้งกันด้วยพี่น้อง